สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว มื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 17 สิงหา 2567 ครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าลงคลิปไปเมื่อวานแล้วมื้อนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่อง เพราะว่าได้สัญญากับพี่น้องไว้แล้วว่าสิมีการประมูลรถคันหนึ่งให้ราคานิวฮอลแลนด์คันนี้เนาะ พี่น้องมาเบิ่งกันก่อน <coughs> เสนอราคาเพื่อสิเป็นการซอยเหลือ FC นำกันซอยเหลือ พี่น้องที่ว่าเพิ่นเจ็บ เป็นไข้ เป็น บ่สบาย เพิ่นต้องการเงินไปรักษาตัว ทีแรกผมซื้อมาแล้วผมก็บ่ได้คิดหยังหลายดอก แต่พอลูกน้องมาฮอดแล้วบอกว่าพอแต่เพิ่นได้เงินจากผมแล้ว เพิ่นฟ้าวแล่นไปโรงพยาบาลเลย ซึ่งคันแม่นถามผมจริงๆแล้ว ผมซื้อมาขาดก็คือขาดเด้ ผมสิมาขายจักบาทก็เรื่องของผม แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่า อยากสิซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาคลิปเมื่อวาน ก็คือว่าเสนอราคาไว้ที่160,000ตอนนี้มีคนได้แล้วนะครับ ได้ข้อสรุปแล้ว เป็นพี่น้องจาก
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอทับสะแก จบราคาไปที่ 187,500 187,500 ราคาที่ว่าเหลือจาก160,000มาก็คือ 27,500สิส่งให้ลูกค้าเจ้าของรถคันเก่าเพิ่นนี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเอาไปรักษาตัวเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เสียงกระแหบบ่ได้กินเบียร์มา2มื้อ <laughs> นอกเรื่อง แต่ว่าก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ว่าอยู่ประจวบที่ว่าซอย อิหยังก่อน
สู้ราคา
สู้ราคาขึ้นมา ขอให้บุญกุศลนี่ ซอยให้คุณกิตภาพ อยู่ทับสะแกจงมีอายุมั่นขวัญยืน ได้บุญหลายๆในการซอยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะซอยกัน FC ผมบ่ได้หยังหลายดอก ผมก็แค่ว่าเป็นสื่อกลางเพื่ออยากสิซอยเพิ่นเนาะได้น้อยหลายสร้างเพิ่นผมถือว่าผมได้ซอยแล้ว อ่ะมาเบิ่งเลยครับว่าเป็นจังไดเนี่ยคันนี้ก็คือนี่ละสภาพนี่ละ ก็สิเก็บงานให้ได้ทอที่ว่าตามสมมาพาควร แต่ว่าเอาไปใส่งานได้เลยบ่ใส่งานได้เลย บอกได้เลยมื้อนี้ เหมือนเดิมครับสิพามาเบิ่งรถไถอยู่2คัน พามาเบิ่งรถไถอยู่2คัน ก็คือ L3608 ทั้งคู่ L3608 2คันนี่ คันหนึ่งสีเดิมคันหนึ่งเฮ็ดสี เอามาเปรียบเทียบกันว่าเก็บสีแล้วมันงามขึ้นจังซี่ ความมันคุ้มบ่กับการที่ว่าสิเพิ่มเงินไปอีกนิดหน่อยเพื่ออยากสิให้ช่างทั้งร้านเก็บสีให้ กับอีกคันหนึ่งสีสันเดิมๆบ่แพงปานใด กะพี่น้องเอาไปใส่ก่อนก็ได้แล้วแต่เนาะ คันแรกนี่เป็น L3608 ครับ L3608 สีสันเดิมๆยางหน้าเป็นของดีสโตน เหลืออยู่ประมาณ 60% ยางหลังเป็นของซูเปอร์สโตนเหลืออยู่ 60-70% ในกัน แต่นี่หน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผานหาครับ เป็นผานหาถึงว่าสติกเกอร์สิบอกว่าเป็น226ก็สร้างเพิ่นเปลี่ยนโคกมาแล้วเป็นผานหา ผานหาใบยังเหลือหลายอยู่ครับเหลือหนาอยู่บูสลักแน่นดีสีสันอาจสิบ่สดใสปานใด ด้านหลังสาซ่านดีครับ ด้านหลังสาซ่านดี คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อบางเทื่อนี่ คลิปของผมนี่บางเทื่ออาจสิบ่ได้บอกชั่วโมง บ่ได้บอกชั่วโมงบ่ได้บอก ปี เพราะว่าบางเทื่อนี่รถปีสูงๆแต่ว่าเจ้าของเก่าใส่บ่บรรยาบรรยัง รถจะเน่าคือกัน รถปีเก่าบางเทื่อเจ้าของเก่าเขาใส่บ่หนัก รถก็ยังพอใส่อยู่ก็เลยเน้นที่ว่าคุณภาพหลายกว่า สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากสิถามปีถามหยังก็ถามได้เอาอย่างเช่นคันนี้อ่ะ ไมล์ขาดอยู่ที่1,400ถามว่า คันแม่นคนอื่นเขาบอกว่า1,400พ่อค้าคนอื่นเขาบอกว่า1,400จังซี่ พี่น้องสิว่ารถใส่หน่อย ซึ่งจริงๆแล้วตามสายตาผมบอกเลยว่ารถคันนี้บ่ต่ำกว่า 3-4 พัน รถ10กว่าปี1,400เป็นไปบ่ได้เนื่องจากหยังเนื่องจากว่ายางเนี่ยเปลี่ยนแล้ว ยางเนี่ยถ้าแม่นว่าใส่บ่หลายจังได๋ก็ต้องยางคือเก่ายางสภาพเดิมคือเก่ายางหลัง กับพวกบอดี้ มันเบิ่งออก คันแม่นว่าสำหรับพี่น้องบางคนเบิ่งบ่ออกก็ต้องอาศัยประสบการณ์หรือว่าอาศัยช่างมาเบิ่งเอา คันนี้กับคันนั้นต่างกันจังไดเดี๋ยวสิมาลองให้เบิ่งอ้าวเปียงมา แจกมา คันนี้เฮ็ดสีแล้วเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดสีเก็บสีเก็บสารให้งามๆเลย ดันดินหน้าปากใบดันเหลือหลายๆส่ำกันเฮ็ดสีหมดคันคันนี้ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ของโอตานิยางหลังโอตานิ ผานหลังเป็นผานหก เฮ็ดสีให้ใหม่คือกัน เฮ็ดสีให้ใหม่คือกัน ด้านหลังสะอาดสะอ้านเฮ็ดสีใหม่หมดคันบ่ต้องห่วงระบบไฟพร้อมแล้ว เดี๋ยวสิให้ขับพร้อมกันลุยพร้อมกันเลยเพราะอยากจะให้คลิปมันเร็วๆมื้อนี้ เสียงม่วนครับ เสียงม่วนในการลูกโค มักแบบว่าเฮ็ดสีก็เลือกแบบเฮ็ดสีมักแบบว่าเดิมๆก็เอาแบบเดิมๆไป เอ๊ะ พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันมา หน้าพี่เอกไปแล้วหน้าพี่เอก เดี๋ยวหน้าพี่เอกต้องไปเดี๋ยวพูด เดินไป อันนี้เสียงใบผาน ใบผานอาจจะบ่แน่น แต่ฟังเสียงเครื่องม่วนทั้งสองคันอยู่ครับ เฮ็ดสีใหม่แล้วอาจสิขันใบผานบ่แน่น มันเฮ็ดให้เกิดเสียงเสียดสีกัน สำหรับคันนี้เดี๋ยวให้แก้ใหม่ เสียงผานนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปตกใจมัน
ดันมาเลย ดันดู
เดี๋ยวให้ดันโชว์ ผมว่าผ่านอยู่นะ จากการฟังเสียงเนี่ย การฟังเสียงนี่รู้สึกว่าเสียงดีเสียงแน่นกันทั้งคู่อยู่ เป็นแค่การสะเทือน แค่การสะเทือนของเครื่อง เครื่องบ่มีไอพี่น้องเด้อ เอามาดู มาเบิ่งคันนี้ก่อนครับ คันนี้ลูกปืนนี่นิดนึง ลูกหมากแน่นดี ทางนี้ถือว่าแน่นครับ ถือว่าแน่น ลูกหมากก็แน่นดี คันนี้พร้อมใช้งาน สภาพนี่ราคาอยู่ที่ 245,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 245,000 บาท แต่ว่าคันแม่นอยากให้เก็บงานเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางให้จังซี่ โอตานีทั้งสี่เส้น คันนี้ อ่ะเบิ่งลูกปืนก่อน โอ้ แน่นอยู่ครับ โอ้ นิดนึง นิดนึง บ่เป็นปัญหาหรอกครับนี่ ลูกหมากก็นิดนึง ทางนี้ลูกปืนก็นิดนึงคือกัน ลูกหมากก็แน่นดี คันนี้อยู่ที่ 265,000 บาท เก็บงานเรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้งานทั้งสองคัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว หลังคาใหม่ เบาะใหม่ เอาไปคือใช้งานได้เลย เอาไปคือใช้งานได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ สองคันนี้ 265,000 บาท เก็บงานเรียบร้อย 245,000 บาท กับสภาพเดิมๆ กับพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายคลิปคันใด มาเบิ่ง 36 SP เกียร์สเทิร์นกับ 4018 คันนี้ก็งามทั้งคู่ครับ งามทั้งคู่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายให้เบิ่ง สำหรับพี่น้องที่ว่ายังสนใจที่ว่ารถราคาที่ว่าบ่เกิน 200,000 พวก 36 มีบ่ มันก็มีอยู่คันหนึ่ง มีอยู่คันหนึ่งกันราคาอยู่ประมาณ 195,000 ถามว่ามันเป็นหยังคือยังถืกกว่าพวกนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเฉลย ว่าเป็นหยังมันยังถืกกว่า โอ้ มื้ออื่นวันอาทิตย์ อาจจะเป็นวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นวันจันทร์ มื้ออื่นอาจจะถ่ายแค่สองคันนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถเข้าใหม่หลายคันอยู่ครับ พวก 36 40 เข้าใหม่หลายคันอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้สองคันนี่ล่ะ 36 08 ทั้งสองคัน โอ้ เจ็บคอ ต่อต้นหลาย ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องที่ว่าติดตามรับชมรับฟัง เอาตรงนี้ก่อน หน้าพอมืด อ่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง เป็นกำลังใจให้ลูกหลาน มาเบิ่งรถได้ มาเบิ่งรถอยู่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ 081 977 8684 065 120 0745 ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาได้ กะเดี๋ยวสิมีรีวิวมาให้เบิ่งหลายคันอยู่ บ่เว้าหลายอย่าห่าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง กดแชร์กดไลค์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ